ชาดา สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องครูแอล Channel สำหรับวันนี้นะคะครูแอลก็มีน้ำสมุนไพรที่อยากจะพานักเรียนทุกคนนะคะ ลองไปศึกษาวัตถุดิบ วิธีการทำการจัดตกแต่ง ว่าทำอย่างไร หากนักเรียนพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
สำหรับวันนี้เราจะใช้สมุนไพรเป็นดอกอัญชันสด ที่ล้างทำความสะอาดแล้วทั้งหมด 15 กรัม และวิธีการล้างต้องล้างด้วยความเบามือนะคะ หากเราล้างแรงน้ำอัญชันก็จะออกมาหมดนะคะ เสร็จแล้วก็นำออกมาวางไว้ในกระชอนเพื่อสะเด็ดน้ำออก จากนั้นตวงน้ำ 500 มิลลิลิตร ใส่ลงไปในหม้อ ใส่ดอกอัญชันลงไป จากนั้นต้มด้วยไฟกลาง สกัดเอาสีของดอกอัญชันออกมา ใช้เวลาประมาณ 5 นาที สังเกตได้จากดอกอัญชันจะซีดลง สีของน้ำอัญชันจะได้สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้กระชอน ช้อนเอาดอกอัญชันออกให้หมด เติมน้ำตาลทรายขาวปริมาณ 125 กรัม และเติมเกลือป่น 1/4 ช้อนชา คนจนละลาย ปิดแก๊ส พักน้ำสมุนไพรให้เย็น จากนั้นหั่นมะนาวออกเป็นซีกๆ บีบน้ำมะนาวให้ได้ปริมาณ 30 มิลลิลิตร จากนั้นนำน้ำอัญชันที่ได้ใส่ลงไปในอ่างผสม จากนั้นเติมน้ำมะนาวลงไป ตัวของน้ำมะนาวจะไปทำปฏิกิริยาทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วง คนให้เข้ากัน จากนั้นเตรียมแก้วสำหรับเสิร์ฟ โดยการใส่น้ำแข็งลงไปในแก้ว ตักน้ำสมุนไพรลงไปในแก้ว ปริมาณ 3 ใน 4 ของแก้ว จากนั้นตกแต่งให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟ สำหรับสูตรในวันนี้นะคะ สามารถทำน้ำสมุนไพรได้ทั้งหมด 4-6 แก้ว และประโยชน์สรรพคุณของเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดนี้ คือดอกอัญชัน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสายตา และแก้อาการตาฟาง ตามัว มะนาว บำรุงระบบทางเดินอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ขับลม
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนได้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้บ้างคะ?